สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษพบกับการดูดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีเมษเป็นราศีแม่ธาตุราศีนี้มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำราศีมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือแกะตัวผู้ ชาวราศีเนี่ยเราได้มาจากช่วงวันที่เกิดเนาะจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่สิบสามเมษายนจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคม ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันเลยนะคะอ่าเดือนนี้ดาวก็ กระจุกตัวกันอยู่ตรงภพ สุภะซะส่วนใหญ่นะก็จะมี อ่า บางดาวเท่านั้นที่อยู่กระจัดกระจายนิดนึงนะอืมแล้วก็มีดาวองค์หนึ่งนะวันที่หนึ่งเนี่ย ถอยหลังกลับมาทับลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นดาวใหญ่ก็คือดาวพระมฤตยูบางคนก็ตกอกตกใจ โทรมาปรึกษากันเยอะนะเวลาดูดวงส่วนตัวว่า กังวลว่า มฤตยูเนี่ยย้ายอะไรบางทีไปดูในคลิปต่างๆนะบางทีเขาก็จะ ขึ้น ขึ้นคำมาแบบให้ให้เราแบบน่าตกใจอย่างเงี้ยคือมฤตยูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าความหมายของเขาว่ามันมันฟังดูน่าตกใจจริงว่าเป็นดาวแห่งความลึกลับซับซ้อนนะคาดเดายากอ่าเป็นดาวแห่งความตายเพราะเนื่องจากบางทีมันคาดเดาไม่ได้แหละเขาก็เลยให้คำจำกัดความต่างๆนานากันนะแต่ทีเนี้ย เราต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่ามฤตยูเนี่ยมาจากภพอะไรภพลาภะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะซึ่งนั่นแปลว่ามันมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีเสมอที่จะเกิดกับชีวิตนะและทีเนี้ยมฤตยูองค์นี้ที่ถอยกลับมารอบเนี้ย ก็ก่อนหน้านี้ก็ทับเมษอยู่นะแล้วจะครบเจ็ดปีแล้วด้วยนะมฤตยูย้ายหนึ่งราศีคือคือเจ็ดปีนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งราศีนี้ขยับมาเนี่ยก็คือเจ็ดปี หนึ่งรอบของเขาคือแปดสิบสี่บางทีฟังแล้วมันแบบโอ้โหมันดูยิ่งใหญ่มากเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ไม่ไปกังวลมันเนี่ยมันมันก็จะไม่เกิดอะไรกับเราเหมือนดาวมันอยู่ไกลมากมันเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยรู้จัก นั่นนั่นคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่บางคนกลัวมฤตยูถ้าเมษเป็นคนที่กล้าลุยกล้าทำตาม สัญลักษณ์หรือว่าตาม บุคลิกดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำราศีเนี่ยเราก็แบบว่าเออถ้ามันมีอะไรเข้ามาในชีวิตเราก็พร้อมที่จะ ปรับแก้หรือว่า ตั้งตั้งรับกับมันอันเนี้ยจะทำให้คนเมษอ่ะจะไม่ไม่ไม่คิดวิตกกังวลเกินไปเนาะทีเนี้ยข้อดีอย่างที่บอก มฤตยูองค์เนี้ยนำโชคนำลาภมาให้ด้วยอ่านั่นก็แปลว่าความพลิกผันความคาดเดาไม่ได้ต่างๆน่ะมันไม่ใช่มีแต่สิ่งไม่ดีอย่างเดียวเอาเราพูดถึงสิ่งดีก็คือมีโอกาสนะมีโชคลาภหล่นเข้ามาหาตัว นอกจากดาวพระราหูเนาะก่อนหน้านี้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมทีเนี้ย เพื่อนเขามฤตยูองค์เนี้ยเข้ามาหาด้วยแต่มฤตยูเป็นดาวอากาศธาตุเป็นวิญญาณธาตุเนาะบางทีมันก็เดาไม่ค่อยได้อันนี้คนจะกลัวทีนี้สิ่งที่น่ากลัวที่เมษจะต้องเตรียมตัวก็คือเรื่องของสุขภาพ มฤตยูเข้าถึงตัวบางทีเรื่องที่เราต้านทานยากก็คือเรื่องสุขภาพ อันนี้แบบ คือสิ่งที่เราเตรียมได้คือดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุดตั้งรับเอาไว้ก่อน เป็นตัวบวกไว้ก่อนเนาะทีนี้มันจะมีอะไรจะมาทับจะมาอะไรเจออะไรเงี้ยมีอาการอะไรนิดๆหน่อยๆต้องปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์ไปโรงพยาบาลด่วนๆนะคะในช่วงจังหวะที่มฤตยูถอยกลับมารอบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวก็จะย้ายออกละในปีหน้าเนี่ยใกล้จะถึงแล้วเนี่ยเดือนมีนาเนี่ยเขาก็จะย้ายออกละนะอ่าวันที่แปดมีนาเขาย้ายออกแปดมีนาหกหกเนาะอืมเพราะฉะนั้นในเดือนเนี้ยสิ่งที่เรากลัวต่างๆนะคนเมษนะ ก็อย่าไปกังวลมากกันแล้วกันคือมันอยู่กับเราจนแบบ หกปีจะถึงครบเจ็ดปีอยู่แล้วน่ะแต่สิ่งที่บอกแต่สิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่เรา อาจะต้องเตรียมรับก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องของความพลิกผันต่างๆอันนี้เราตั้งรับไว้อย่างดีตั้งรับไว้ด้วยนะคือพลิกผันอีกอย่างก็คือในเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามาบางทีอาจจะโดนแย่งซีนฉกโอกาสอันเนี้ยก็ให้เตรียมใจเผื่อเอาไว้ อันนั้นมันเป็นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือเรื่องของ ความพลิกผันที่เกี่ยวกับสุขภาพถูกไหมดาวมาทับปั๊บกลัวเรื่อง ปุ๊บปั๊บฉับพลันเกิดโรคเกิดอะไรขึ้นมาอันเนี้ยให้เราตั้งรับในเรื่องสุขภาพรอไว้ก่อนให้เราแข็งแรงไว้ก่อนต่อให้มาทับต่อให้มายังไงเนี่ยเราอะเตรียมตัวดี นะตั้งฐานรบไว้อย่างดีเนี่ย ก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วนะแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่เราจะเตรียมได้อย่างคือความพลิกผันเรื่องการเงินต่อให้มีโชคมีลาภอะไรเข้ามาก็ตาม แต่มันอาจจะมีในเรื่องของอ่าความที่ จะต้องนำเงินนำทองเนี่ยไปใช้จ่ายอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วย แต่เราเตรียมได้ยังไงเราต้องจำเป็นต้องเตรียมในเรื่องของเงินฉุกเฉินเอาไว้ เพื่อ มันเกิดขึ้นจริงๆเราก็จะมีเงินตรงเนี้ย เอาไว้เพื่อสำรองจ่ายนะอืมแต่จริงๆเรื่องของการเงินน่ะตอนที่มาทับเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าสองเรื่องเรื่องสุขภาพแล้วก็การเงินเป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้ ได้ได้บ้างนะอย่างอื่นบางทีมันเป็นเรื่องที่พลิกผันละเราต้องเตรียมใจอย่างเดียวเตรียมใจเผื่อเอาไว้ แต่อยากพูดให้สบายใจก็คือ มฤตยูเนี้ยจะนำโชคนำลาภมาให้เมษด้วยเนาะอืมแล้วก็ดาวพระอังคารของตัวเองในเดือนนี้ก็ยังเดินผิดปกตินะถอยหลังเข้ามาในอยู่ราศีพฤษภก็จริงดูเหมือนนิ่งนะแต่ยังเดินเดินไม่ไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะยังยังคงเดินถอยหลังอย่างต่อเนื่องนะอันนี้ก็ดาวประจำตัวถอยหลังก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการเตรียมตัวการตัดสินใจอะไรต่างๆเรื่องใหญ่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตให้เตรียมตัวให้ดีเรื่องของอารมณ์พระดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมอันนี้ให้เข้าใจตรงกันด้วยนะคะลัคนาราศีเมษเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูแต่ละเรื่องกันเรื่องของการเงินอ่ะ การเงินเนี่ยดาวตัวเองไปอยู่ในภพการเงินนั่นหมายถึงอะความหมายที่เป็นบวกก็คือตัวเองเข้าไปหาเงินทองอยากจะมีในเรื่องของรายได้เพิ่มเติมเข้ามานะมาปรับในเรื่องของฐานะการเงินของตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาพยายามสรรหาวิธีการอะไรต่างๆแต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นดาวตัวเองไปอยู่ภพการเงินแต่ถอยหลังต้องระวังด้วยจะลงทุนอะไรจะทำอะไรต่างๆนะก็คิดให้ดีคิดให้รอบคอบเพราะว่าดาวแห่งการตัดสินใจอย่างดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย ยังคงเนาะยังคงอยู่ในภพวินาศอยู่ ความเสียหายความอะไรต่างๆยังตั้งรอรับอยู่แต่สิ่งที่พฤหัส ให้คุณ ไม่ว่าจะอยู่ในภพวินาศอยู่ในภพการเงินอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าอยู่ภพวินาศเนี่ยพฤหัสอยู่อยู่ตรงเนี้ย ถ้าเรานะเป็นคนที่รอบคอบนะตั้งสติอยู่เสมอและอืม ตั้งรับในเรื่องของข้อมูลความรู้ ดำเนินชีวิตด้วยความรู้นะเพราะเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเริ่มเดินหน้านะพฤหัสพฤหัสเดินหน้าก็แปลว่า ดาวแห่งสติปัญญาเดินหน้าแต่ว่ามันมันอยู่ในเบื้องหลังแปลว่าจะทำอะไรจะลงทุนอะไรต่างๆศึกษาข้อมูลให้ถ้วนถี่ให้รอบคอบเพราะดาวของตัวเองถอยหลังในเดือนนี้ความรอบคอบจะน้อยกว่าปกตินะแต่ถามว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จก็อย่างที่บอกเตรียมข้อมูลหาข้อมูลให้เยอะๆความสำเร็จก็เข้ามาหาอยู่แล้วเนาะอืมแล้วก็ในเดือนนี้อ่ะ ดาวต่างๆเนาะมันก็ก็จะทยอยเข้ามาอยู่ในภพสุภะสุภะหมายถึงความสำเร็จความดีงามต่างๆ จะจะเป็นช่วงที่หลังหลังเนาะหลังที่สิบหกขึ้นไปนะคะดาวพระอาทิตย์จะออกมาจะย้าย เป็นเป็นองค์สุดท้ายที่จะมา อยู่กลุ่มในเรื่องของอ่า ดาว ดาวที่จะมาช่วยนะช่วย support ในเรื่องของความสำเร็จต่างๆก็คือดาวพระพุธเขาย้ายมาก่อนรอตั้งรออยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ดาวพระศุกร์ ตามเข้ามาติดๆหลังวันที่แปดเนาะก็คือช่วงวันที่แปดธันวาเนี่ยคือดาวพระศุกร์ก็ย้ายมาละได้เข้ามาอยู่ กับ ดาวพระ พุธเนาะคู่นี้เป็นคู่ธาตุน้ำนะมันอยู่ในภพสุภะหมายถึงว่าส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะและดาวพระศุกร์มาจากภพอะไรภพปัตตนิแล้วก็ภพการเงิน ส่งเสริมในเรื่องของการเงินโดยตรงแต่ทีเนี้ย มันมีดาวพฤหัสไงที่อยู่ในภพวินาศการตัดสินใจต่างๆจำเป็นต้องมีข้อมูลนะคือมีโอกาสสำเร็จแต่คุณต้องมีความรู้มีข้อมูลพอสมควรแล้วก็การตัดสินใจ คิดให้ถ้วนถี่อย่าใจเร็ว อย่าใจเร็วตัดสินใจด่วนๆเหมือนทุกทีไม่ได้ในเดือนนี้นะในเรื่องของการลงทุนการการเงินต่างๆนะหรือว่าจะให้ใครหยิบยืมเรื่องเงินทองทองในเดือนนี้ก็เบาๆลงหน่อยนะคะและทีนี้ ความสำเร็จต่างๆในเรื่องของ ชีวิตหรือว่าการเงินก็ตามเนี่ยก็หลังวันที่ สิบหกเนาะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย ปุตตะหมายถึงการลงทุนใหม่ๆนะก็มาสมทบ ในภพสุภะด้วยเนาะความสำเร็จก็เพิ่มคะแนนเข้าไปอีกเนาะจากสมมุติว่า ในช่วงต้นๆเดือนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่พอ พระอาทิตย์เข้ามาสมทบปั๊บเนี่ยแต่ทีนี้ในพื้นดวงจะต้องพระอาทิตย์ในจรจะต้องไม่เสียด้วยนะอันนี้เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนเนาะบางคนก็บอกเออทายบอกว่ามันจะดีทำไมมันไม่ดีอันนี้อันนี้มันต้องส่วนบุคคลละแต่ถ้าเราดูมหาภาคเนี่ยก็คือมันดีแน่นอนละหลังวันที่สิบหกเนี่ยความสำเร็จต่างๆมันเข้ามาหาการตัดสินใจเอกสารเอกสารต่างๆเนี่ยที่ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเนี่ยคือคือเดือนนี้มันก็เริ่มนะเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ยเออการติดติดขัดขัดต่างๆเนาะก็ดีดีขึ้นนะในเรื่องของการเงินการทองเองก็เหมือนกันแต่ยังคงระมัดระวังนะจะไม่ว่าจะเอกสารดูแล้วการวางแผนหรือว่าเอกสารต่างๆมันน่าจะดีเรื่องการเงินนะนะแต่ เพิ่มความรอบคอบเข้าไปนิดนึงเพราะดาวสององค์ซึ่งมีความสำคัญกับเจ้าตัวพอสมควรดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวแต่ว่าเป็นดาวแห่งภพมรณะด้วยนะถ้าตัดสินใจเสียจะจะตัดสินใจผิดเนี่ย อ่ามรณะทันทีอันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเรามีข้อมูลมากพอความรอบคอบเราเพียงพอเนี่ยการเงินในเดือนนี้การลงทุนอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคือมีโอกาสแต่มีแบบมีเงื่อนไขอันนี้เราต้องเข้าใจกันตรงนี้เนาะทีนี้ ถามเรื่องโชคเรื่องลาภในเดือนนี้เหรอคะ จังหวะโอกาสโชคลาภเดือนนี้มีนะมี และยิ่งทวีคูณในเรื่องของโอกาสนะโชคลาภต่างๆเนี่ย โชคลาภจากการฟุกๆต่างๆเนี่ย ก็หลังที่สิบหกก็โดดเด่นขึ้นมาอีกนะคือต้นๆเดือนเนี่ยพอมีประมาณประปรายก็มีอยู่แต่ว่ามีไม่มากพอแต่พอหลังวันที่สิบหกปั๊บเนี่ยอ่าคะแนนมันเพิ่มขึ้นมาละอ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปละนะโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆเนาะอืม เริ่มมาดูเรื่องของการงานกันนะในเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนการงานอย่างดาวพระเสาร์เนี่ย ก็ ก็ยังคงอยู่เป็นเกษตรแหละแต่ว่า เริ่มเริ่มนะเริ่มเดินเดินดีขึ้น กว่าก่อนหน้านี้แปลว่าการงานต่างๆอ่ะที่มีความล่าช้าเนี่ยเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแต่ แต่การโคจรของดาวพระเสาร์ในเดือนนี้ก็ยังก็ยังไม่ได้แบบว่าโอ้ดีมากๆนะมันก็ยังมีความ ไม่สม่ำเสมออยู่แต่ดีกว่าที่ก่อนหน้านี้ก็คือดาวพระเสาร์ถอยหลังถูกไหมคือเดือนนี้ก็เริ่มเดินปกติเออเดิมเดินปกติมาขึ้นมาบ้างละนะมีมีมนบ้างเป็นบางจังหวะแต่ว่าดีขึ้นนั่นแปลว่าการงานที่ มีความพลิกผันคาดเดาไม่ค่อยได้บางทีมันมีงานด่วนๆเข้ามาตลอดอย่างเงี้ยอืมขอดูอันนี้หน่อยขอนี้หน่อยตรงเนี้ยมันมันเริ่มมันเริ่มอ่ามองเห็นในเรื่องของ จังหวะหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การวางแผนต่างๆมันเริ่มเป็นตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะความคาดการณ์ในเรื่องของการทำงานเริ่มมีความแม่นยำอ่าไม่มีความพลิกผันเท่าไหร่ละอะไรเงี้ยถ้าจะพลิกผันก็อาจจะมีผลจากดาวพระมฤตยูแต่ว่าเรื่องของดาวการงานก็เป็นดาวใหญ่เหมือนกันอย่างดาวพระเสาร์เนี่ยก็ งานก็ยังคงเป็นงานหนักๆเหนื่อยอยู่นะคะอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยคือคือแล้วดวงเดือนนี้มันเหมือนดีนะแต่มันมันก็ยังคงวุ่นวายอ่ะนึกออกไหมคือคือคนดวงดีมันก็จะมีโอกาสมีอะไรเข้ามาหลายๆทางแล้วก็ประกอบกับ อ่าโอกาสเข้ามาก็ต้องเลือกและโอกาสเก่าก็ยังไม่เสร็จคือยังไม่สามารถทำงานเก่าๆที่ได้รับมอบหมายอ่ะมันก็ยังไม่จบดีอย่างเงี้ยงานใหม่ก็เข้ามาสำรองอยู่แล้วรอคิวที่จะให้เราทำต่ออย่างต่อเนื่องเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เองก็อ่าบางทีก็ เข้ามาในเรื่องของช่วยเหลือออกนอกหน้าไม่ได้เขาก็วางแผนอยู่เบื้องหลังให้เราเป็นคนดำเนินเรื่องอะไรเงี้ยก็เดือนนี้ก็จะเป็นอีกเดือนนึงที่เหนื่อยแล้วก็อ่าเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นแบบว่าใกล้จะสำเร็จละแต่ก็ยังอาจจะ งานเล็กๆเนี่ยสำเร็จไปเป็นบางส่วนละนะแต่ถ้าเป็นงานใหญ่เนี่ยอาจจะต้องแบบ อ่าทำอย่างต่อเนื่องไปก่อนลองรออีกสักสักระยะหนึ่งเนาะก็จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็มันมันดาวพระเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งความล่าช้าด้วยแล้วก่อนหน้านี้มันก็ถอยหลังนั่นจะสังเกตได้ว่าชาวลัคนาราศีเมษจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนแบบ บางทีบางจังหวะเหมือนมันมันจะจบเร็วเงี้ยแต่ทำไมมันมัน มันต้องรออะไรต้องอะไรเงี้ยคือบางทีมันมันไม่ได้ดั่งใจเราเพราะเราเป็นดาวประจำตัวก็อังคารนะก็ใจร้อนใช่ไหมแล้วก็ อ่า ธาตุธาตุของราศีมันก็เป็นไฟอันนี้ก็อยากอยากจะทำให้มันตามเป้าโป๊ะโป๊ะโป๊ะสามสี่วันให้มันเสร็จอย่างงี้บางทีเป้าหมายบางทีมันไม่ได้ตามเนี่ยอย่างที่เราคิดคือที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ย เมษจะจะได้เรียนรู้กับเรื่องพวกนี้นะเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานพวกนี้ว่าไม่ได้ดั่งใจถ้าทุกเรื่องบางทีก็จะทำให้หงุดหงิดและการงานในเดือนนี้ก็เหมือนกันนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนด้วยการตัดสินใจก็ เวลามันมีงานแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะก็ให้ค่อยๆคิด เพราะว่าดาวตัวเองเดินเร็วเอ้ยไม่ใช่เดินเร็วคือดาวตัวเองถอยหลังแต่ทีนี้มันเป็นดาวลมอะเนาะบางทีมันก็ แปรปรวนมันคิดอะไรแบบ มันเหมือนเหมือนทำให้ไม่รอบขาดความรอบคอบไปเงี้ยก็ฝากเมษนะคะก็เวลาเวลาเจองานแก้งานอะไรที่มัน แทรกเข้ามาเงี้ยก็ให้ใจเย็นๆนะเพราะบางทีมันพอเราใจร้อนปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีผลกับเพื่อนร่วมงาน นะมันจะทำให้แบบ การพูดคุยการติดต่อประสานงานต่างๆมันจะมีปัญหาด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ฝากด้วยเพราะดาวพระพุธเองเนี่ยที่มาอยู่ในภพสุภะก็จริง แต่เป็นเกณฑ์พินทุบาทดาวพุธด้วยนะมันจะเสียหายเรื่องคำพูดด้วยอันนี้ ระมัดระวังคำพูดด้วยกันละกันแล้วทีเนี้ย โดยเฉพาะคำพูดที่จะพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนนี้นะผู้ใหญ่เองอยู่วินาศถูกไหมแล้วพระอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวหน้างานเหมือนกันแต่ว่า พระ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 ฤหัสบดีก็ถือเป็นผู้ใหญ่อีกองค์หนึ่งเนาะแต่อยู่ภพวินาศและดาวพระพุธมาพินทุบาทในในเดือนนี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาที่จะติดต่อพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะมันมาเจอตรงไหนมันมาเกิดพินทุบาทตรงไหนภพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะสุภะคือผู้หลักผู้ใหญ่ความสำเร็จต่างๆความดีงามต่างๆเนาะอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีเมษระมัดระวังอารมณ์และระมัดระวังคำพูดด้วยกันแล้วกันนะคะแต่ภาพรวมถ้าเกิดในเรื่องของอารมณ์เราไม่พูดปราดอย่างเงี้ยเราควบคุมสถานการณ์อยู่นะเรื่องอื่นก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่การงานเป็นไปได้ดังที่ใจเราคาดหวังถึงแม้จะล่าช้าบ้างเนาะอืมนะคะประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเกิดเราไม่ไปพูดอะไรด้วยอารมณ์ทำให้เขาหงุดหงิดเงี้ย ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่เราก็เป็นคนที่แบบเก่งแล้วก็เขาพร้อมสนับสนุนเป็นแบ็คอยู่เบื้องหลังอยู่เสมอนะคะในในในเดือนนี้บางทีความเหน็ดเหนื่อย ความเหนื่อยล้าความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงานก็อาจจะทำให้เราหงุดหงิดบ้างอันนี้ก็ฝากว่าให้ควบคุมอารมณ์ด้วยกันละกันเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ ก็ ในเรื่องความรัก คู่ครองคนรักคือดาวพระศุกร์ถูกไหมในเดือนนี้ก็ สัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยมันก็ยังอยู่ตรงภพมรณะปัญหาต่างๆหรือว่า เกณฑ์การจะพูดคุยหรือว่าได้มีเวลาอยู่กับ คู่ครองคนรักน้อยลงนะพูดคุยกันน้อยลงคือมันมีสองความหมายก็คือถ้าไม่ทะเลาะกันหนักๆก็ ไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้มีเวลาให้กันเลยนะช่วง วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะหลังวันที่แปดขึ้นไปเนี่ย ดาวแห่งภพคู่ครองเนี่ยมันอยู่ตรงภพสุภะมีเวลาให้กันมากขึ้นได้พูดคุยได้เจรจาพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นนะความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างเงี้ยคือบางคู่เนี่ยถ้าสัปดาห์แรกหรือว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนี่ย คู่ครองคนรักของเมษเนี่ยอาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยนะบางคนบางคู่เนี่ยบางทีถึงขั้น แตกหักกันได้เลยเนาะแต่ในเดือนเนี้ยพอหลังวันที่แปดเนี่ยความสัมพันธ์อะไรต่างๆมันดีขึ้นได้พูดคุยได้มีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะอืม แล้วก็ส่วนคนโสดในเดือนนี้หลังที่อย่างที่บอกเนาะหลังวันที่แปดขึ้นมาเนี่ยดาวแห่งภพคู่ครองเนี่ยมาอยู่ มาอยู่ตรงภพสุภะเนี่ยก็มี โอกาสที่จะได้เจอเพศตรงข้ามที่ถูกใจนะในเดือนนี้เนาะอืมแล้วก็ สุขภาพอ่ะ สุขภาพเมษต้องระมัดระวังอย่างที่บอกว่าหนึ่งช็อตก็คืองานหนักแน่นอนนะการพักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ยต้องดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ประกอบกับดาวพระมฤตยูที่มาทับตัวอันนี้ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรต่างๆพบหมอพบแพทย์ด่วนนะคะปรึกษาหมอด่วนไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะอ่าแต่ว่าถ้าเราดูแลเบื้องต้นได้ อ่าสิ่งต่างๆก็จะน่ากลัวน้อยลงนะแต่เพียงแต่ว่าเดือนนี้ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ อ๋อเพิ่มเติมเรื่องการเงินอีกนิดนะคะตะกี้เราพูดถึงเรื่องการลงทุนซะส่วนใหญ่นะและทีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะ เมษนะมันจะมีค่าใช้จ่ายแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเกิดขึ้นเพราะดาวตัวเองไปอยู่ในภพ การเงินใช่ไหม มันจะใช้จ่ายแบบ ด้วยอารมณ์ของตัวเองอะเออด้วยอารมณ์ของตัวเองซะส่วนใหญ่อันนี้ ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะบางทีมัน รายได้กับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กันอ่าอันนี้ถ้าควบคุมไม่ดีเงินตึงมือนะเดือนนี้นะเมษนะระมัดระวังด้วยกันละกันเนาะ แล้วก็ อุบัติเหตุเนาะอุบัติเหตุระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับการทำงาน นะอันนี้ระวังหน่อยกันละกันนะคะ อืม ส่วนเรื่องอื่นๆของเมษเนี่ยในเดือนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรละก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษนะอ่าประสบความสำเร็จ ได้พบกับโชคลาภสิ่งที่คาดหวังต่างๆก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนาทุกประการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันหมดไปแล้วเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวองค์ต่างดาวหลายๆองค์ก็จะมาสัมพันธ์ดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเราก็มาติดตามดวงประจำปีกันอีกทีแต่ว่าดีแน่ๆก็คือมีดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะมาทับตัวเองนะในช่วงเดือนมีนาเดือนเมษาเป็นต้นไปนะคะอันนี้ก็ข่าวดีก็คือปีหน้า ความเหน็ดความเหนื่อยอะไรต่างๆมันจะสางลงนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดมาฟังฝากนะติดตามฟังรายละเอียดดวงประจำปี อีกทีหนึ่งเนาะก็ขอโทษที่มันบางทีแบบลงคลิปช้าไปนิดนึงเนาะด้วยเวลาต่างๆมันมันมันไม่ได้สัมพันธ์นะก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดเลยตั้งแต่ต้นจนถึง สิ้นปีหกห้า นะคลิปสุดท้ายของดวงประจำเดือนในในเดือน ที่สิบสองเดือนสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวเรามาเจอ กันดวงประจำเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อไปแล้วก็อาจจะมีดวงของประจำปีนะพูดภาพรวมดวงประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกทีหนึ่งนะคะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ